สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับของเหรียญพญาตะเลิงของหลวงปู่หลิวนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆนะรวมถึงเลขที่บัญชีนะครับหากมีการโอนเงินกันเป็นลูกค้ากันท่านแบ่งปันจากผมนะครับแล้วก็ สำหรับ QR code นะครับไว้ สำหรับท่านแอดไลน์นะครับกรณีอยากเช็คพระฟรีก็เรียนเชิญตามนั้นนะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะครับเพื่อป้องกัน ความ สับสนแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสอดแทรกแอบอ้างต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ มาชมนะครับ หล่อฉลุใบเสมานะครับ ปี35จำนวนการสร้าง ไม่มากครับ ไม่เกิน 2,000 องค์นะตามชุดข้อมูลนะครับบางชุดข้อมูลบอก1,000 องค์ด้วย นะผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า เนื้อเงินเนี่ยเขาสร้าง1,000 องค์ ไอเนี่ยน่าจะ 2,000 องค์ก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่กายภาพประมาณนี้ นะครับให้ชม รูปแบบในลักษณะกายภาพแบบนี้ก่อนนะครับด้านข้าง ไม่ได้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าดูได้ลักษณะจะมาประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังจะต่อโค้ดที่ด้านหลัง โค้ดตัวนะประมาณนี้ นะ เดี๋ยวผมลองลง 10x ให้ดู ถ้าลงกล้อง 10x แล้วพอขยายไปแล้วมันไม่ได้อรรถรสนะครับพอขยายไปแล้ว สำหรับคนชำนาญในกล้อง 10x ก็จะเข้าใจในกล้อง 10x นะแต่ถ้าเผื่อว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆเนี่ยพอดูระเบิดนักสะสมรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเกิด มองและสับสนแต่นี้ผมจึงได้ ขออนุญาตอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่ว่ากันนะผมก็จะลงกล้องขยายกำลังสูงเอาไว้ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวหรือเก็บตกในลักษณะข้อมูลเพิ่มพูนข้อมูลให้มันกระชับและเข้าใจแบบ ในเวลาที่ไม่มากนักนะได้เข้าใจร่วมกันในลักษณะพระแท้พระเก๊แยกกันยังไงนะเนื่องจาก พิมพ์เนี้ย นะครับ เก๊มาค่อนข้างคล้ายคลึงนะ อันตรายเลยละคล้ายคลึงนะครับเพราะว่าเคย ส่งมาให้ผมดูบ่อยแล้วก็จะขายผมด้วย นะจะให้ผมเช่าด้วย ผมก็ไม่ได้มีมากนะครับผมมีไว้เป็นองค์ครูศึกษา นะ ไว้ ก็ไม่ได้แบ่ง นะ แต่ใครอยากจะแบ่งก็รอผมมีองค์ที่สองก่อนอย่างเนี้ย นะเพราะว่าผมยังไม่ได้องค์ที่ถูกใจก็เลยยังไม่ได้ สะสมเพิ่มสำหรับรุ่นนี้ก็หายากอยู่สำหรับพระสวยพระเดิมพระแท้เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นั้นเดี๋ยวไปชมกล้องขยายกำลังสูงในรายละเอียดของโค้ดกันนะ ครับลองมาชม ผมให้ท่านชมที่ ริ้วร่องของดวงตาก่อนนะครับเนี่ยครับ เนื่องจากผมก็อยากให้เต็มที่เลยแต่ค่อยๆเลื่อนท่านจะเห็นนะครับกายภาพที่ เป็นจุดชวนสังเกตนะครับที่ดวงตาและก็ริ้วร่องของดวงตาและก็ริมฝีปาก นะ ซึ่งตัวเก๊จะมีความเบ้หรือว่าความเพี้ยนเปลี่ยนไปจากที่ริมฝีปาก อันนั้นนอกจากที่เราจะสังเกตโค้ดแล้วเนื่องจากโค้ดเนี่ย เป็นโค้ดตอกที่ตอกมาค่อนข้างจะเบลอนะครับค่อนข้างจะเบลอแล้วก็ จะสังเกตยากนิดหนึ่งนะสังเกตยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมลองไปชมโค้ดดู นะครับมาชมโค้ดดูนะนั้นกายภาพของโค้ดจะเหมือนกับโค้ด ตัวนักทั่วๆไปที่อยู่ในรุ่นตอก หล่อสุขใจก็ดีหรือเป็นนักอื่นก็ดีจะออกกายภาพแบบนั้นนะแต่ต้องดูให้ลึกนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะซึ่งเวลาต่อโค้ดมันเนื้อจะแข็งนิดหนึ่งจะไม่เหมือนเนื้อเงิน หรือเนื้อทองแดงจะมีความแปลงไปเนื่องจากมีหลากหลายความเป็น มวลสารว่างั้นเถอะนะครับก็จะมีกายภาพที่มีความไอ้นั่นไปนะครับเดี๋ยวผมลองจะ ขยายให้ได้หลายมิตินะขยายไปใกล้ๆนิดนึง นะครับท่านก็ลองมาชมดูนะครับกายภาพจะเป็นประมาณนี้ นะเมื่อขยายใกล้ๆแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับเมื่อขยายใกล้ๆโค้ด ดังนั้นรูปลักษณ์ ตามที่เรียนเพื่อทราบไว้เบื้องต้นนะครับผิวพรรณวรรณะหน้าตาแล้วก็ เนื้อวัสดุก็ดีเนื้อวัสดุก็จะแยกยากครับแล้วก็ ที่จะสังเกตได้ก็คือผิวพรรณเดิมก็จะสังเกตได้ง่ายนิดหนึ่งเพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ไม่ได้เรียนให้กลัวนะ เรียนให้เกิดความเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันเท่านั้นเองนะครับ ครับก็ลองมาชมดู นะครับ กายภาพ ที่เราพอจะจดจำได้ก็คือเรื่องใบหน้าใบตาแล้วก็มุมที่ปากนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรุ่น หล่อฉลุใบเสมานะครับ ปี 35 ก็จะประมาณนี้เพื่อ เผยแพร่ไว้ในช่องพระแท้สบายใจให้ท่านได้เรียนรู้จดจำกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมาสวัสดีครับ